และหลังจากที่เรานั้นได้มาตั้งรกรากสร้างโรงงานนรกณดวงดาวอันห่างไกลนี้ ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือเพิ่มจำนวนประชากรที่อยู่อาศัยบนดาวดวงนี้ และตอนนี้เรามีประชากรทั้งสิ้น สิบ คนแล้วด้วยกันฮะคุณผู้ชมฮะและเป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย คนเรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายที่ ค่อนข้างจะห่างไกลไหนมาดูซิเราจะต้องเอ๊ะอะไรวะเนี่ย เอ่อเราต้องการอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เราได้ทำการปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่าอลูมิเนียมบาร์นะฮะ คาร์บอนแล้วก็ออกซิเจนนะฮะ รวมถึง Atmosphere Extractor หรือว่าเครื่องแยกชั้นบรรยากาศของเรารวมถึง Landmark Tower ด้วย ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องหามีอะไรบ้าง การที่เราจะสามารถสร้าง Atmospheric Extractor นั้นได้เนี่ย เราจะต้องมี Mechanical Part นะฮะสามชิ้น แล้วก็อลูมิเนียมบาร์อีกหนึ่งชิ้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอลูมิเนียมเลยฮะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวนะ อลูมิเนียมเหรอ อลูมิเนียม อืม อันนี้อะไรอ่ะ สีเขียวเนี่ย อ่า อันนี้มันฟูอะไรเอ่อ อันนี้เทาๆ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่แหละคุณผู้ชมฮะ อลูมิเนียมที่เรากำลังตามหากันอยู่ละมันถึงเวลาแล้วที่เรานั้นเนี่ยจะต้อง รออะไรกันอยู่ล่ะเฮ้ยใช่ไหม เราก็แค่สร้างแล้วเดี๋ยวผมสร้างอะไรของผมวะเนี่ยฮะ ยกเลิกแป๊บนึงสิ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องยากฮะคุณผู้ชมฮะ เรานั้นเนี่ยเคยสร้างมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็เรานั้นเนี่ยก็จะทำการวางให้มันคล้ายๆเดิม และเดี๋ยวเราก็จะมี factory เดี๋ยวนะ factory ของเราจะต้องทำการผลิตอลูมิเนียมบาร์ด้วยอลูมิเนียมสองชิ้นโอเคได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สร้างอีกสักโรงงานหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ได้มาสองโรงงานโอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ในการเก็บอลูมิเนียมบาร์เท่านี้ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาอันใด ที่เหลือก็คือการหลอมรวมนะฮะ ให้มันเกิดเป็น atmosphere Atmospheric Extractor นั่นเอง แต่ปัญหาของเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันไม่ได้มีแค่นั้นครับ เพราะว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ย Atmospheric Extractor เนี่ยหรือว่าเครื่องแยกชั้นบรรยากาศของเรานั้นเนี่ย มันจะต้องมี Mechanical Part ด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะ Mechanical Part อย่างนั้นโอ้ยทำไมตรงนี้มัน พื้นที่มันดูแบบเหมือนว่าโรงงานของเราเนี่ยจะผลิต Mechanical Part ไม่พอนะคุณผู้ชมว่ากันไหม เราก็เลยสร้างโรงงานเพิ่มเพื่อให้เขานั้นเนี่ยสามารถผลิต Mechanical Part ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะ อันนี้อะไรเนี่ย โรงงานนี้ผลิต Factory อยู่นะฮะ ส่วนโรงงานนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะว่ากันไหม และเดี๋ยวนะ คุณผู้ชมฮะ นี่อะไรเนี่ยฮะทำไมโรงงานของเรามันไม่เชื่อมต่อกับ depot เนี่ยฮะ ใครวาง depot แบบนี้เนี่ยฮะ ขอตีมือสักทีนึงได้ไหม ให้ตายสิ เดี๋ยวเราต้องวางแบบนี้ฮะ เมื่อกี้เนี่ยเราวาง depot ผิดนะฮะ เราวาง depot ให้มันเป็นเอ่อเป็น mechanical part ก็คือตรงเนี้ยมันจะวนไปแล้วก็เอามาวางตรงนี้ ซึ่งเมื่อโรงงานตรงนี้ผลิตเสร็จเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะเอาเอ่อ steel bar ของเราไปไว้ไหนนั่นเองนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องสร้างที่วาง mechanical part ใหม่อีกอันหนึ่งไว้ตรงนี้นะฮะ เท่านี้ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาของเราเนี่ยกลับมาที่เครื่องย่อยชั้นบรรยากาศของเรากันต่อฮะ เอาล่ะ และตอนนี้ฮะเรากลับมาที่เครื่องแยกชั้นบรรยากาศของเรากันก่อนดีกว่านะฮะ เราต้องการ mechanical part ใช่ไหมบริเวณนี้เนี่ยเราผลิต mechanical part เนี่ยแบบเหลือๆอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยอาจจะต้องขอยืม mechanical part ในบริเวณนี้มาใช้งานสักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะ และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็จะทำอือหือเดี๋ยวนะ เราต้องโอ้โหมันของมันเต็มเร็วมากคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยจะต้องทำการเคลื่อนย้ายนะฮะเดี๋ยวแล้วเราสามารถตัดถนนโอ้โหเดี๋ยวนะ ไกลขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะแต่ลองลากมาดูก่อนก็แล้วกันปึ้ง ไหนดูดิ ปื๊ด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 โอ้ตัดถนนข้ามมาอุ้ยมีทางแยกให้เราด้วยอ่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะทำการสร้าง setting road stop นะฮะมาตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อมาโอ้ยเวียนหัวเอามาที่ตรงนี้เพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะขนอลูมิเนียมบาร์มาตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็ต้องสร้าง depot เพื่อทำการให้มันนั้นเนี่ยส่งอลูมิเนียมบาร์ไว้ตรงนี้นั่นเองนะฮะและเดี๋ยวเราก็จะทำการเชื่อมต่อ Assembly นะฮะไว้ตรงนี้ให้มันนั้นเนี่ยหยิบ Mechanical Part มาประกอบหลอมรวมกับประกอบหลอมรวมกับ เอ่ออลูมิเนียมบาร์ที่เราขนมานั่นเองจะว่าไปเนี่ยตอนนี้ Assembly Plant ของเราเนี่ยมันมีเยอะมากแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมขอโละตรงนี้เพื่อย้ายมาตรงนี้นะฮะเพื่อให้เขานั้นเนี่ยสามารถประกอบร่างรวมกันได้ด้วยแบบนี้เห็นไหมดูดิแล้วเดี๋ยวเมื่อเออเดี๋ยวนะแล้วรถบรรทุกของเราเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยฮะอ๋อเราต้องกดสับด้านก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะการสับด้านแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการเลือกว่าเรานั้นเนี่ยจะขนทรัพยากรจากจุดไหนมาจุดไหนเมื่อกี้เนี่ยเราเลือกไว้จากจุดนี้ไปจุดนู้นมันก็เลยไม่มีทรัพยากรให้ขนมันก็เลยไม่มีรถบรรทุกมาสักทีนะซึ่งตอนนี้เหมือนว่าจะมีรถบรรทุกมาแล้วหรือเปล่าวะ ไหนวะ ไหนวะ อ๋ออ๋อ อ๋อ ไม่มีรถบรรทุกวิ่ง อ่าขอยกเลิกอันนี้เก้าคันมาหนึ่งก็แล้วกันนะแล้วขอเพิ่มตรงนี้ไปหนึ่งก็แล้วกันไหนดูซิมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ การขนย้ายอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันขนไปป่าวะน่ะคุณผู้ชมมันมันขนไปใช่ไหม มันใช่ใช่ไหม น่าจะใช่แหละแล้วมันขนไปหลายๆอันไม่ได้เหรอวะหรือว่าเขาห้ามบรรทุกน้ำหนักเกินวะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในระหว่างนี้เราอาจจะทำการเลือกเพื่อที่ให้เขานั้นเนี่ยทำการสร้างรถบรรทุกก่อนนะฮะใช่ระหว่างที่เรานั้นเนี่ยกำลังรอทรัพยากรที่กำลังขนมาถึงถ้าเรามีรถบรรทุกที่มากขึ้นการขนส่งของเราก็จะดีขึ้นยังไงล่ะแล้วทำไมผมพูดมากจังวะเนี่ยเอาล่ะกลับมาที่เมืองของเรากันก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยสิบเอ็ดปีเป็นที่เรียบร้อยการพัฒนาเมืองของเราเนี่ยเราต้องการสิ่งที่เรียกว่า โอ ทู หรือว่าออกซิเจนนั่นเองนะฮะซึ่ง เราก็ต้องรอไอ้ Atmospheric Extractor หรือว่าเครื่องแยกชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยแหละใช่เออซึ่งตอนเนี้ย ได้หรือยังวะมันขนไปสักชิ้นหนึ่งฮะมันขนไปสักชิ้นหนึ่งหรือยังไหนวะคุณผู้ชมฮะไหนเมื่อกี้รถบรรทุกของเราเนี่ยไม่ได้ขนมาอย่างนั้นเหรอหรือว่ามันยัง โอ้โห โอ้ไม่แปลกใจคุณผู้ชมฮะดูดิมันขนจากตรงเนี้ย ข้ามโลกมาบริเวณเนี้ย คือไกลมากเลยนะใช่ป่ะมันใช้แบบถนนประมาณร้อยสองร้อยช่องอะเมื่อกี้ตอนที่เราสร้างอะนะเออจะว่าไปคุณผู้ชมฮะทำไมเราไม่ทำแบบนี้วะอันนี้เนี่ยขนมาครึ่งหนึ่งและอันนี้เนี่ยขนมาอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะเจอกันกลางทางพอดีมันก็น่าจะเร็วขึ้นหรือเปล่าวะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะสร้างมาแล้วเอาเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นโซนอุตสาหกรรมของเราไปก็แล้วกันเนาะและเหมือนว่าเราจะได้รถบรรทุกมาเพิ่มแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ขนไปเลย ห้าหก คันก็แล้วกันนะฮะเพราะว่า ด้วยพื้นที่อันห่างไกลแบบนี้เนี่ยการที่เรามีแค่คันเดียวเนี่ยการขนถ่ายเนี่ยมันจะค่อนข้างช้าและลำบากนะฮะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเยอะไว้ก่อนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเดี๋ยวผมเอ่อว่าจะเพิ่มสัก แปดคันน่าจะเป็นเรื่องดีว่าไงไหมและตอนนี้รถบรรทุกคันแรกของเราที่ขนอลูมิเนียมมาก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเร่งความเร็วกันนิดนึงมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะอ่าเดี๋ยวขอคันนี้เสร็จก่อนนะและเมื่อเมื่อคันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นนี่ฮะเราจะสร้าง Atmospheric Extractor ยังไงล่ะมาแล้วของมาแล้วเฮ้ยจะว่าไปคุณผู้ชมฮะ steel bar ของเรามันเยอะเกินไปปะเออเราสร้างโรงงานเพื่อผลิต Mechanical Part เพิ่มอีกสักชิ้นหนึ่งน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีไหมเห็นไหมดูดิของมันค้างสต็อกแบบนี้เนี่ยมันมันไม่ได้จะว่าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยนะคือเรานั้นเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ ไอ้ที่ขุดทุกอันเนี่ย ให้มันแบบเชื่อมเหมือนกันได้หรือเปล่าวะแบบเช่นแบบเนี้ยเห็นปะถ้าสมมติเราเชื่อมให้มันแบบติดกันหมดไปแบบเนี้ย ก็คือพื้นที่ในการขุดเหล็กเนี่ยแล้วถ้าสมมติตรงไหนเนี่ยมันไม่พอเนี่ยก็ค่อยกระจายออกไปผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าหรือเปล่าฮะเดี๋ยวผมจะลองดูนะถ้าแนวคิดนี้มันดีแล้วก็คุณผู้ชมฮะแสดงว่าเรานั้นเนี่ยสามารถทำการขุดแร่ด้วยแบบจุดเดียวได้แล้วก็ทำการส่งไปให้โรงงาน steel bar แบบจุดเดียวได้นะฮะก็คือให้มันเนี่ยผลิต steel bar แบบเยอะๆเบิ่มๆไปเลยแล้วก็ค่อยกระจายออกไปแบบเฮ้ยอันนี้ใช้ steel bar นะหรือว่าอันนี้เนี่ยใช้ mechanical part อะไรแบบนี้นะฮะ น่าสนใจนะว่ากันแม้แต่ถ้ายกเลิกตอนนี้เนี่ยมันน่าจะวุ่นวายน่าดูเอาไว้ในอนาคตก็แล้วกันนะแต่เรามาสนใจเรื่องนี้ของเรากันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Atmospheric Extractor ของเรานะเจ้าสิ่งนี้จะทำอะไรได้บ้างเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะทำการแยกย่อยนะฮะไดออกซิเจนนะฮะไดเนี่ยที่แปลว่าสองนะในหมวดของเคมีนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเรานั้นเนี่ยจะสามารถแยก โอ ทู นะฮะแล้วก็คาร์บอนออกมาได้นั่นเองนะและเมื่อได้มาปุ๊บเนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างเนี่ยฮะ นี่คืออ๋อมันเริ่มแล้วเหรอ เราต้องมี depot ใช่ไหม วาง depot เป็นหนึ่งอันนี้เก็บ โอ ทู ในเมื่อมันแยกสองอันเนี่ยเราต้องสร้างสองฝั่งปะ ส่วนอันนี้เนี่ยให้เขาเก็บเป็นคาร์บอน อืม อ่ะผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีสักสองสามอันแหละคุณผู้ชมฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะล้นก็ได้นะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ทรัพยากรตรงนี้เนี่ยเราเอาไปใช้ทำอะไรเว้ยแต่ที่รู้แน่ๆก็คือเราต้องสร้างป้าย stop ไว้ตรงนี้ก่อนหนึ่งอันนะและเราก็ต้องสร้าง depot อันนี้ไว้ใส่ โอ ทู นะเดี๋ยวนะถ้าอย่างนี้เนี่ยพื้นที่มันจะแคบเกินไปปะวะแล้วก็วาง stop ไว้ตรงนี้ที่เหลือก็ทำการลากถนนไปตรงนี้เอ้ยตรงนี้มันใกล้ดีเหมือนกันนะว่าไงไหมแล้วทำไมถนนตรงนี้มันดูน่าเกลียดจังวะมันก็อาจจะเป็นทางแยกที่เราใช้งานนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะเนี่ยเซตตรงนี้ปุ๊บ มาถึงตรงนี้ทำการขนย้าย โอ ทู โอเคสลับด้านแป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะมีรถบรรทุกหนึ่ง add เป็นสองเลยก็แล้วกันนะเพื่อบ้านเมืองของเราเนี่ยจะได้พัฒนาอย่างรวดเร็วยังไงล่ะเอาละกลับมาที่เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย Mechanical Part เราล้นนะฮะเพราะว่าการขนส่งอลูมิเนียมของเราเนี่ยมาไม่ทันการนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยทำเออสร้างอีกสักเครื่องหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราย้ายไปทำการสร้างรถบรรทุกกันหน่อยดีกว่านะคุณผู้ชมฮะเอาละผลิตรถบรรทุกกันเลยทุกคนดูความขยันขันแข็งของเครื่องจักรพวกนี้สิสมแล้วที่มันจะเรียกว่าโรงงานนรกน่ะจริงไหมเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฮะบ้านเมืองของเราเนี่ยเหมือนว่า เราจะมีประชาเมืองอยู่ไหนวะเนี่ยเราจะมีประชากรทั้งสิ้นเนี่ยสิบสี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าเราต้องดูตรงนี้สามสิบเอ็ดคนแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะอ๋อเราสามารถดูตรงนี้ได้ด้วยนะเอาละผลิตนี่เพิ่มอีกสักหน่อยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะเครื่องในการคัดแยกอากาศของเรานะเพราะว่าจากการสังเกตเนี่ยเหมือนว่าตอนนี้เห็นไหม โอ ทู ของเราเนี่ยไดออกซิเจนของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้การผลิตรถบรรทุกของเราเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โหมีตั้งสิบ ห้าสิบหกคันนะฮะ add เป็นสิบสองคันไปเลยแล้วก็การขนคอนกรีตของเราตอนนี้นะฮะเพิ่มเป็นสิบคันไปเลยก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวทำไมแบบคอนกรีตมันเยอะจังวะเดี๋ยวนะคือตอนนี้คอนกรีตของเราเนี่ยมันเยอะมากนะฮะคุณผู้ชมฮะเราสามารถเอาอะไรมาทำได้บ้างเนี่ยผลิต Assembly อีกหนึ่งอันเพื่อที่จะสร้าง Landmark Tower ฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเจ้านี่เนี่ยมันน่าจะ มีประโยชน์นิดหนึ่งเจ้า Landmark Tower เนี่ยเหมือนจะเป็นการสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมานะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นใน map ว่าเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคืออะไรเราสามารถตั้งชื่อตั้งนู่นนั่นนี่ให้มันได้นะฮะซึ่ง เดี๋ยวรอเอ้ยผลิตเสร็จแล้วนี่หว่าอ่ะเดี๋ยวมาลองกันสักชิ้นหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะและตรงนี้เนี่ยเราขอตั้งชื่อมันว่า Asmod ตรงนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะลองซูมออกซูมออกเห็นไหม เราก็จะเห็นนะฮะว่ามันมีพื้นที่ตรงนี้อยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองเราสามารถซูมเข้ามาได้โอเคไม่น่ามีปัญหาฮะและตรงนี้เราก็ตั้งไว้ตรงนี้นะฮะและตั้งชื่อมันว่าเหมืองเหล็กของเราพิมพ์ไป iron จบง่ายๆฮะเอาละตอนนี้เราได้ landmark ทั้งหมดเนี่ยสี่แห่งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับรอบเมืองอเล็กซานเดรียของเรานะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเป้าหมายต่อไปของเราคืออะไรอุ้ยตอนนี้เจ็ดสิบสองคนแล้วเหรอถ้างั้นเร่งความเร็วไปเลยก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ดูว่าถ้าสมมติประชากรของเราเนี่ยถึงหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะนะจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่าไอ้เครื่องนี้ของเรามันเหลือนะฮะคุณผู้ชมฮะเราก็สร้างเพิ่มไปแบบอีกนิดนึงก็แล้วกันนะว่าไงไหมไหนๆมันก็เหลือแล้วอะเออจะว่าไปเนี่ยพอเราวางอะไรเป็นระเบียบเนี่ยมันก็ดูดีเหมือนกันนะว่าไงไหมหรือว่า หรือว่า หรือว่าเราควรจะจัดการพื้นที่ตรงนี้ให้มันดูเป็นระเบียบดีวะว่าไงไหมเออผมว่ามันบางทีมันก็ มันก็ควรจะทำปะวะใช่ปะ เอาใหม่ไหมลองสักทีหนึ่งไหมคุณผู้ชมแต่ผมคิดว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่านะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยย้ายในตอนนี้นะฮะในอนาคตของเราก็ต้องย้ายอีกเพราะว่าการขุดแร่นั้นเนี่ยมันใช้ทรัพยากรเห็นไหมตรงเนี้ย มันลดไปนะเว้ยฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราย้ายตอนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องสุดท้ายเราก็ต้องย้ายอยู่ดีนะฉะนั้นใช้ไปก่อนแล้วกันไว้ค่อยมาวางระบบในขั้นตอนต่อไปก็แล้วกันนะและตอนนี้ฮะผมก็สร้าง Assembly เพิ่มมาอีกอันนึงนะทำการผลิตเป็น Factory หนึ่ง แล้วก็ Assembly Plant หนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้สังเกตว่าทรัพยากรของเราเนี่ยมันล้นเหลือเสียเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมฮะดูดิเห็นปะมันล้นมากเลยนะหรือว่าไอ้แปดสิบห้าอันอันนี้เราควรจะไปหาเหล็กขุดเพิ่มดีวะหรือว่าเราควรจะใช้งานแบบทรัพยากรให้มันแบบคุ้มค่ามากกว่านี้วะดูดิเห็นปะ เราผลิตแต่ละอย่างเนี่ยหลักร้อยแล้วนะคุณผู้ชมฮะแต่ เรียกได้ว่าแบบแทบไม่ได้เอาไปใช้งานหรือว่าเราควรจะ ขยายพื้นที่สร้างโรงงานนรกเพิ่มขึ้นไปอีกแบบเบิ่มๆไปเลยวะ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะว่าไงไหมเดี๋ยวก่อน ผมเพิ่มจำนวนรถก่อนเลย มีความรู้สึกว่าอยู่ๆนะฮะคอนกรีตของเราเนี่ยมันมันหมดเกลี้ยงอย่างนั้นเหรอ นี่ไงมีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยอย่าบอกนะว่ารถของเรามันไม่พอเนี่ยยี่สิบคันไปเลยยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบสามสิบไปเลยเออเดี๋ยวมาดูกันนะว่าพอไม่พอ แล้วทำไม โอ ทู ของเรามันไม่พอเนี่ยฮะอ๋อรถบรรทุกมันมีน้อยใช่ไหมเพิ่มไปอีกแปดคันมาเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะพอหรือไม่อะไรเนี่ยตรงนี้ผลิตรถบรรทุกช้าอย่างนั้นเหรอได้ไม่มีปัญหาเราก็แค่สร้างเพิ่มยังไงล่ะดูโอ้โห mechanical part มันเหลือเยอะบานเบิกมากๆนะฮะของมันเนี่ยมันเต็มมันล้นเต็มไปหมดนะฮะคุณผู้ชมฮะให้ตายสิมันถึงเวลาการเพิ่มโรงงานนรกแล้วคุณผู้ชมขยายเข้าไปขยายเดี๋ยวนะอันนี้เราต้องเลือกไปแล้ววะ mechanical part ใช่ไหมโอเคสองอันเพิ่มไปอีกสามโรงงานนะฮะคุณผู้ชมฮะคราวนี้ผมบอกแล้วว่ารถบรรทุกเนี่ยมาแบบเบิ่มๆอย่างแน่นอนขยายพื้นที่ในการผลิตออกไปเราจะต้องมีการผลิตที่มากมายมหาศาลอย่าหยุดยั้งให้มันสมชื่อกับโรงงานนรกของพวกเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาแล้วฮะตอนนี้เรามีการผลิตเครื่องขุดเพิ่มขึ้นมีการผลิต depot เพิ่มเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ตอนนี้มี assembly อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายแต่หมดรวมถึงโรงงานของเราเนี่ยร้อยกว่าโรงงานคือ เยอะไปไหนวะเนี่ยตอนนี้เยอะไปไหนและเรามาดูระบบคัดกรองอากาศของเรากันบ้างนะฮะตอนนี้ฮะรถบรรทุกของเราเนี่ยกี่คัน ยี่สิบไปยี่สิบให้มันเพียงพอต่อการใช้งานหน่อยตรงนี้เนี่ยมีกี่คันสามสิบอย่างนั้นเหรอพอปะวะ อืมก็เหมือนจะโอ้คุณผู้ชมดูดิ ดูดิ ของมันล้นคลังไปหมดแล้วเนี่ยหรือว่าอืมหรือว่าเอ้ยจะ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะเป้าหมายต่อไปของเรานะฮะเราต้องทำให้มีประชากรทั้งสิ้นเนี่ยสามร้อยห้าสิบคนด้วยกันตอนนี้ปลดล็อกอะไรมาบ้างเนี่ยฮะมี polymer bar นะฮะ reinforced concrete แล้วก็ high-tech part รวมถึง depot ที่ แบ่งสองฝั่งเหรอ depot เอ็ม เค ทู เนี่ย แสดงว่าประสิทธิภาพมันอาจจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าฮะมันต้องมีอลูมิเนียมแล้วก็โพลิเมอร์ซึ่งตอนนี้โพลิเมอร์นั้นเนี่ยมันผลิตยังไงโพลิเมอร์นั้นเนี่ยต้องมีคาร์บอนสามแล้วก็ plastic waste นะฮะหรือว่าขยะพลาสติกนั่นเองซึ่งขยะพลาสติกนั้นเนี่ยเราจะต้องไปหา จากที่ใดใช่ปัญหาของขยะพลาสติกอย่างนั้นเหรอหาที่ไหนวะเนี่ยอ๋อคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่า polymer bar นั้นเนี่ยเราสามารถใช้คาร์บอนสามอันผลิตเลยก็ได้นะฮะหรือว่าจะเอา plastic waste มาผลิตก็ได้ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมีทั้งสองอย่างฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องสร้างโรงงานการผลิตเอ่อการผลิตนี่นี่นี่มาแล้วฮะ polymer bar มาเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวก็ให้เขานั้นเนี่ยค่อยๆยกของทยอยทยอยเข้ามาตรงนี้นะฮะเพื่อผลิต polymer bar ยังไงล่ะและเดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะการพัฒนาเมืองต่อไปเนี่ยเราต้องการสิ่งที่เรียกว่า reinforced concrete นะซึ่ง reinforced concrete อย่างนั้นเหรออ่าลองวาง factory ก่อนสิแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยทำพื้นที่เก็บ polymer bar ของเรากันสักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะให้มันเก็บไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันและเดี๋ยวเรามาดูกันว่า reinforced concrete เราต้องการคอนกรีตผสมกับ steel bar ซึ่งคอนกรีตของเราเนี่ยมีเยอะมากๆในตรงนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันถึงเวลาแล้วสินะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมขอขยายเจ้านี่ก่อนเดี๋ยวเราจะสร้าง mechanical part เพิ่มเติมอีกสักอืมสัก สักสองจุดก็น่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราหยุดการผลิต landmark ของเราออกไปก่อนกันละกันนะครับคุณผู้ชมฮะเป้าหมายของเราก็คือเราเนี่ยจะต้องมีการสร้างคอนกรีตก่อนเราต้องการคอนกรีตเนี่ยมาผสมกับ steel bar ใช่ไหมตอนนี้ steel bar ของเราเนี่ยเหมือนว่าก็จะมีค่อนข้างเหลือเฟือตรงนี้เอาล่ะจากการดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าเรานั้นเนี่ยจะไม่สามารถ add เส้นทางให้มันแบบอยู่ในป้าย stop เดียวกันได้นะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรานั้นก็สร้างป้าย stop ใหม่เพิ่มขึ้นมาไว้ตรงนี้มันซะเลยก็แล้วกันนะฮะซึ่งมันอาจจะดูวุ่นวายนิดนึงแต่มันน่าจะใช้ถนนเส้นเดียวกันไปได้นะเอาล่ะแล้วเป้าหมายต่อไปของเรานะฮะเราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า reinforced concrete ของเรานั่นเองนะซึ่งตอนนี้ฮะเราเชื่อมจากคอนกรีตตรงนี้มาใช่ไหมแล้วก็สร้างป้าย stop ไว้ตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็เชื่อมต่อถนนมันซะตรงนี้เท่านี้นะฮะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวลองเซตตรงนี้ดูนะฮะมาปึ๊บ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 ไกลเหลือเกิน เอาล่ะจึ้มปึ๊กไว้ตรงนี้เราจะขน steel bar ไปตรงนั้นซึ่งเรานั้นเนี่ยจะสามารถใส่รถเข้าไปสามสิบคันมันซะเลยผมคิดว่าตอนนี้เรามีรถบรรทุกที่ เยอะมากฮะนี่ฮะ รอต่อคิวในการขนย้ายทรัพยากรหรือว่าเราควรจะมีการผลิต steel bar เยอะกว่านี้วะเนี่ยเห็นไหมสองเครื่องแบบนี้มันจะไปพออะไรในเมื่ออุปกรณ์ของเรามันมีเยอะเราก็สร้างให้มันผลิตไปเยอะๆมันซะเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่ายังไงเนี่ยมันก็ต้องมีเยอะๆไว้ก่อนนะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเว้ยเอาละเคลียร์พื้นที่หน่อยขอพื้นที่ในการทำโรงงานนรกหน่อยทุกคนเอาละมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะพื้นที่ในการทำโรงงานนรกของเราเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วผมคิดว่าอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีการผลิตอืมเหล็กที่มากขึ้นมากกว่านี้แบบมากแบบมากมายมหาศาลไปเลยน่าเป็นเรื่องดีนะเอาละตอนนี้ฮะการขุดของเราเนี่ยมาแบบมหาศาลแล้วนะฮะรวมถึงการผลิต steel bar ที่มหาศาลเช่นเดียวกันผมก็ไม่รู้ว่า มันจะพอต่อการใช้งานหรือเปล่านะผมหวังว่ามันจะพอในอนาคตของเรานะมาแล้วฮะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วก็ตรงนี้นะฮะรถบรรทุกของเราเนี่ยมันขนเอ่ออลูมิเนียมมาค่อนข้างเยอะแล้วแล้วเดี๋ยวนะลดจำนวนก่อนเพราะว่าตอนนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ atmospheric หรือว่าหรือว่าจะได้ใช้วะ ก็ไม่แน่นะอาจจะได้ใช้ก็ได้นะฮะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ผลิตทิ้งไว้ก่อนก็น่าเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะว่าไงไหมอืมก็รถบรรทุกสามโรงงานนะฮะแล้วก็เครื่องแยกชั้นบรรยากาศอีกหนึ่งโรงงานผมคิดว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ตอนนี้ปัญหาของเราก็คือ เหล็ก steel bar ของเราเนี่ยมันไม่พอเว้ย หรือว่ามันเพิ่งเริ่มต้นวะผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เรานั้นเนี่ยต้องเชื่อมโรงงานให้มันแบบเชื่อมถึงกันไปเลยนะเห็นไหมแบบเนี้ยเห็นปะดูดิตอนแรกเนี่ยสองอันนี้มันแยกกันนะตอนนี้ผมแบบสร้าง depot เชื่อมมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวเราเนี่ยก็สร้าง factory หรือว่าโรงงานไว้ตรงนี้อีกหนึ่งอันเพื่อที่ให้เขาเนี่ยผลิต steel bar แล้วก็อย่าลืมสร้าง depot ของเราไว้ตรงนี้ด้วยนะเพื่อให้มันเนี่ยสามารถกระจายทรัพยากรได้ดียิ่งขึ้นตอนนี้ฮะเห็นปะแถบนี้ของเราเนี่ยอาจจะดูงงๆนิดนึงแถบนี้ของเราเนี่ยกลายเป็นโรงงานผลิต steel bar เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเอาล่ะตอนนี้ผมเจอจุดบอดของโรงงานนรกของเราแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะก็คือการขนย้ายแร่จากบริเวณด้านหลังตรงเนี้ย มันไปไม่ถึงด้านหน้าเว้ยหรือว่าเอ้ย หรือว่าเราอาจจะต้องทำการสร้างพื้นที่นะฮะในการเชื่อมต่อทรัพยากรของเรามาแบบนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะว่ากันไหมเอาล่ะขอทำการเชื่อมต่อตรงนี้หน่อยนะเพื่อทำการขนย้ายแร่ให้มันกระจายไปตรงนี้นะฮะผมหวังว่ามันจะช่วยให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วยิ่งขึ้นนะเป็นไงคุณผู้ชมฮะจากการดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันมีการขนย้ายแร่ที่ดีขึ้นไหมถ้าสมมุติเราเนี่ยสามารถผลิตเจ้า Depot tier สองได้เนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมีโดรนสองอันเว้ยมันทำให้การขนย้ายแร่เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นไปมากกว่านี้เว้ยขอทำการเชื่อมต่ออีกจุดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อตัดปัญหาเรื่องการขนย้ายนะเราจะได้แบบสามารถขนย้ายได้เร็วยิ่งขึ้นมากกว่านี้นะครับผมอยากให้มันแบบขนย้ายได้แบบไวๆอ่ะเอาล่ะจากการมองด้วยตาเปล่าตอนนี้นะฮะเหมือนว่าเราจะเริ่มเห็น steel bar ที่มากองอยู่ที่คลังสินค้าของเราเป็นที่เรียบร้อยหรือว่า depot ของเราแล้วแล้วก็จะมี mechanical part เนี่ยที่เหลือเฟือแล้วนะฮะรวมถึงอลูมิเนียมตรงนี้ที่ เยอะแยะไปหมดพวกแกเลิกผลิตอลูมิเนียมได้ไหมและจะว่าไปเนี่ยตอนนี้โพลิเมอร์ของเราเนี่ยก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมฮะก็ไม่รู้ว่าจะสร้างมาทำอะไรไว้เยอะแยะขนาดนี้เหมือนกันนะเนี่ยอ๋อใช่คุณผู้ชมฮะเราต้องการโพลิเมอร์นะฮะมาทำการผลิตสิ่งที่เรียกว่า Depot เอ็ม เค ทู นั่นเองนะซึ่งนี่อะไรวะเนี่ยใครแอบมาตั้งโรงงานไว้ตรงนี้เนี่ยฮะยกเลิกออกไปจะว่าไปเนี่ยอลูมิเนียมบาร์ของเรามันก็เยอะเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะฮะคุณผู้ชมฮะเห็นปะดูดิเห็นปะเยอะจนโรงงานของเราเนี่ยมันแน่นปักไปหมดหรือว่าเราควรจะเอาอลูมิเนียมบาร์มาผลิตเป็น Depot เอ็ม เค ทู กันดีนะว่ากันไหมเอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะทำการขนย้ายเอ่ออยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเนี่ยนี่คือเส้นทางขนย้ายอลูมิเนียมของเรานะซึ่งเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะทำทางแยกมาตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะแยกมานี่แยกมานี่อ่าเดี๋ยวเราจะทำโรงงานผลิต Depot เอ็ม เค ทู ไว้ตรงนี้นะฮะวาง Assembly ไว้ตรงนี้หนึ่งอันเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะผลิตสิ่งที่เรียกว่า Depot เอ็ม เค ทู ไว้ตรงนี้และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยต้องสร้างป้าย Stop ไว้ตรงนี้เพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้วางสิ่งที่เรียกว่า Depot ธรรมดาก่อนไว้ตรงนี้และ Depot อันนี้จะวางอลูมิเนียมบาร์ไว้แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรสักสามอันนะนะแล้วก็ตรงนี้เราจะทำการส่งโพลิเมอร์มานะฮะมาไว้ตรงนี้ส่วนอันนี้เดี๋ยวลากสายก่อนปื๊ดอลูมิเนียมจ๋ามาแล้วจ้าปึ๊บไว้ตรงนี้ลากอลูมิเนียมบาร์มันนี่แล้วก็ใส่รถบรรทุกเข้าไปเลยประมาณสิบห้าเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะเห็นรถบรรทุกของเราที่แบบมีเหลือเฟือไหม มีอยู่ทั้งสิ้นนะฮะสามร้อยเกือบสามร้อยคันด้วยกันนะก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะก็ขนไปขนไป เอาละตอนนี้ฮะกระบวนการผลิตของเราเนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการผลิตเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ Depot เอ็ม เค ทู และเราได้มาแล้วหนึ่งชิ้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่ามันนั้นเนี่ยจะมีประโยชน์กับเรามากแค่ไหนซึ่งโอ้โห อะไรวะเนี่ย โรงงานของเราพื้นที่มันเหลืออย่างนั้นเหรอนี่ครับผมจะลองวางไว้อันนี้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเหมือนมันไม่เชื่อมเลยวะ เราต้องเลือกอะไรไหมอะ ดูดิเห็นว่ามันมันเหมือนมันลอยๆเดี่ยวๆอะหรือว่าเพราะว่าตัวมันนั้นเนี่ยมีโดรนอยู่สองชิ้นนะมันก็เลยไม่มีพื้นที่ในการในการแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรในการเชื่อมต่อแต่ตัวมันเนี่ยเชื่อมต่ออยู่แล้วนะคุณผู้ชมฮะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกมั้งก็เดี๋ยวถ้าในอนาคตของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยให้มันกลายเป็นไอ้นี่ได้เนี่ยผมคิดว่านะฮะมันจะต้องมีประโยชน์มากๆแน่ๆทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเร็วแบบเร็วแบบเร็วปี๊ดเร็วปาดแน่ๆฮะคุณผู้ชมและเดี๋ยวจะว่าไปนะฮะเกือบลืมไปอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเจ้านี่ฮะใช่ reinforce ที่เราเนี่ยอุตส่าห์สร้างไว้ใช่ครับลืมไปเลยนะฮะเนี่ยไหนดูซิอันนี้เอา reinforce ออกมาวางไว้ตรงนี้และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะต้องสร้างอืมสร้างป้าย stop นะฮะเพื่อทำการส่งต่อเขาไปยังบ้านเมืองของเราอย่างไงล่ะคุณผู้ชม ซึ่งจากการดูแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อคอนคอนกรีตมันล้นเหรอเราไม่ต้องการคอนกรีตแล้วเราขอเปลี่ยนเป็น reinforce ก็แล้วกันนะทุกคนเออซึ่งและไอ้ที่เหลือทำไงอ่ะยกเลิกรถบรรทุกไปก่อนใช่ไหมใช่ป่ะเพราะว่ารถบรรทุกของเราเนี่ยมันขนคอนกรีตมาเยอะแล้วฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะ อย่างนี้เราก็ไม่ต้องสร้างไอ้นี่ดิวะใช่ป่ะ เราก็ไม่ต้องทำถนนตรงนี้แล้วป่ะเราก็ทำตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อตรงนี้แทนก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะเอาเราทำการเชื่อมต่อตรงนี้นะฮะเดี๋ยวขอกลับด้านนิดนึงแล้วก็ใส่รถบรรทุกเข้าไปสามสิบคันไปเลยคุณผู้ชมฮะแต่ผมบอกเลยว่าปัญหาของเราเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าจากการสังเกตแล้วเนี่ยเห็นปะ พื้นที่ตรงนี้เราวางไว้แออัดคับแคบเกินไป เราอาจจะต้องมีการปรับแต่งนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการเดินถนนของเราสักนิดหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถสร้างโรงงานที่สามารถผลิต reinforce ได้มากกว่านี้เว้ยเราต้องสร้างแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะให้มันเป็นสองฝั่งนะให้มันเนี่ยสามารถกระจายตัวของมันออกมาได้สองทางนะฮะแล้วก็แล้วแล้วเดี๋ยวนะ ปัญหาของเราคือจะเอาทรัพยากรจากโรงงานออกไปยังไงวะเนี่ยเออว่ะลืมคิดเลยลองดูลองแบบนี้ดูนะฮะลองให้เจ้านี่มันหยิบ reinforce ดิเฮ้ยคุณผู้ชมเห็นป่ะ มันหยิบถึงเว้ย โอ้มันบินข้ามได้สองช่องเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเจ้า Depot เอ็ม เค ทู เนี่ยมันสามารถหยิบของข้ามได้สองช่องเว้ยซึ่งเป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับเราในตอนนี้นะเราก็สามารถหยิบของข้ามมาวางปุ๊บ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 แล้วก็ส่งเข้าสู่รถบรรทุกของเราได้อย่างง่ายดายยังไงล่ะคุณผู้ชมเอาล่ะและตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ยฮะบ้านเมืองของเราเป็นไงบ้างเนี่ยตอนนี้เราต้องการคอนกรีตที่จะขนมาซึ่งขนมาเป็นที่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ประชากรของเราเนี่ยอยู่ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดคนอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบคนแล้วถือว่าเราแบบเติบโตไปได้ไกลนะจากตอนแรกเนี่ยมีประชากรแค่สิบคนเท่านั้นนะตอนนี้เนี่ย สามร้อยกว่าคนเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมและเดี๋ยวนี้คืออะไรอะฮะคุณผู้ชมฮะทำไมทำไมโอ้โหมันขนมาเยอะมากเลยเพราะว่าโรงงานมันอยู่ใกล้ไงพอมันอยู่ใกล้เนี่ยมันก็เลยสามารถขนมาได้เยอะมากๆนะแล้วเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้ผ่านไปที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะเป้าหมายต่อไปคืออะไรเนี่ยฮะ เอส เอฟ หก คืออะไรวะ Greenhouse Gas เหรอ สร้าง Greenhouse ได้อย่างนั้นเหรอ อู้เอาเป็นว่านะถ้าใครเนี่ยที่อยากดูกันต่อนะอยากดูอ่ะหายไปไหนวะเมืองใครที่อยากดูการพัฒนาบ้านเมืองของเรากันต่อนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้สำหรับในวันนี้นะฮะต้องลาไปก่อนเรียกได้ว่าพูดกันจนคอแหบคอแห้งกันเลยทีเดียวนะฮะไปก่อนนะบายจ้า